ทำไมกูถึงกล้าพูดกล้าท้าชนกับประเพณีที่มันผิดจากหลักคำสอนทำไมกูถึงกล้า ก็เพราะกูทำมาแล้ว แล้วกูเห็นหมดแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จริงมันเป็นสิ่งลวงสิ่งหลอก สิ่งที่มันไม่เป็นไม่ก่อประโยชน์ต่อชีวิตกูเจอมาหมดกูทำมาหมดการไหว้การสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการเบิกแว่ประเพณีที่พวกมึงเชื่อกันที่พวกมึงทำกันกูทำมาหมดยิ่งกว่าพวกมึง แต่ทุกวันนี้กูเดินออกจากความเห็นผิดจากความเชื่อผิดแล้วกูมีชีวิตที่สบายขึ้นด้วยการไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับของพวกนี้กูสอนพวกมึงว่าไม่จำเป็นต้องไหว้ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองในการไปไหว้เพื่อความร่ำรวยเพราะมันไม่ได้ร่ำรวยจากการไหว้ กูพยายามสอนพวกมึงเพื่ออะไรเพื่อให้มึงเก็บเงินเก็บทอง หลักการง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่ยอมฟังกูเลย กูสอนมึงด้วยความเมตตาว่าไม่ต้องไปเสียเงินไหว้มึงเก็บเงินไว้ใช้หนี้ใช้สินมึงเก็บเงินไว้จ่ายหนี้จ่ายสินมึงเก็บเงินไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำมึงเก็บเงินสำรองเลี้ยงชีพตนมึงไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองในการใช้จ่ายจากการไหว้ทั้งที่มึงไม่ได้อะไรตอบแทนกลับคืนมา กูพยายามสอนมึงขนาดนี้มึงก็ยังไม่เข้าใจ กูพยายามบอกมึงห้ามมึงด้วยความเมตตา ด้วยความสงสารต่อความเห็นผิดของมึง กูก็พยายามสอนอยู่ตลอดว่านั่นคือประสบการณ์ที่กูเคยทำมาก่อนหน้าพวกมึง คนก็เอากูไปแฉอยู่สมัยก่อนว่ากูไหว้เนี่ยกูไหว้ขนาดไหนกูไหว้หมดปีนึงเนี่ยเทศกาลต่างๆพิธีกรรมต่างๆไหว้เทพไหว้เจ้ากูไม่ได้ไหว้บรรพบุรุษกูไหว้เทพไหว้เจ้า ปีหนึ่งกูไหว้หมดหลายหมื่นหลายแสน มึงไหว้ไม่ได้สู้กูหรอกกูบอกให้ ไม่ได้ปลายเล็บเท้ากูด้วยซ้ำที่มึงไหว้กันเนี่ย กูไหว้สมัยก่อนกูไหว้สุดธูปกูเนี่ยอลังการงานสร้างโต๊ะกูทุกอย่างวางจัดระเบียบเรียบร้อยมีความสวยงามวิจิตรพิสดาร ประหยัดเงินไว้เก็บเงินไว้มึงไม่มีไม่ต้องไหว้ยกมือไหว้เฉยๆก็ได้ ถ้ามึงอยากจะเชื่ออยู่ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปตั้งไหว้ให้มันยิ่งใหญ่อลังการแล้วไปนั่งโอ้อวดถ่ายรูปโชว์กัน เสียเวลาเสียดายตังค์ มึงเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเถอะหนี้สินมึงยังพลุงพลังไปหมดเอามานั่งไหว้ปีหนึ่งมึงกลับไปนั่งคำนวณเงินดูซิ ปีหนึ่งมึงหมดค่าไหว้ค่าสายมูของมึงเนี่ยมึงหมดไปกี่บาทมึงไปรวมเงินดูซิเอาไปเสร็จมานั่งคำนวณเงินดู ถ้ามึงรวมได้ปีมึงค่าที่มึงไหว้แล้วมึงไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยมึงเอาเงินที่มึงไหว้ไปจ่ายหนี้ หนี้มึงจะหมดเร็ว กูหมดหนี้สินทุกวันนี้ได้เพราะกูเลิกไหว้ เพราะกูเลิกทำในสิ่งนี้กูรู้จักพอประมาณในการทำแล้วสิ่งที่กูทำต้องไม่เดือดร้อนนอนต้องไม่เดือดเนื้อร้อนใจ มึงไม่รู้หรอกคนไหว้มันไหว้ทีมันไหว้หนักขนาดไหนเพราะมันเชื่อมันศรัทธาเพราะมันมีความเห็นผิดมันมีความงมงายมันคิดว่าไหว้แล้วเฮงมันคิดว่าไหว้แล้วรวยมันคิดว่ากิจการที่ผ่านมาตลอดทั้งปีมันเกิดจากการไหว้ถ้าไม่ไหว้มันจะล่มจม ถ้าไม่ไหว้มันจะเสียประโยชน์ถ้าไม่ไหว้เงินจะไม่เข้าถ้าไม่ไหว้ขายของไม่ได้ถ้าไม่ไหว้ชีวิตจะไม่เจริญรุ่งเรืองมันมีความเชื่อผิดมึงเห็นไหม แล้วแต่ละคนที่ไหว้มีความเห็นแบบนี้ทั้งนั้น มึงไปถามได้เลยสัมภาษณ์กี่คนก็เจอดังนั้นอย่ามาตอแหล กูด่าไม่ใช่ด่าคนไหว้กูด่าคนที่ตอแหลว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้ กูจึงพูดว่าอย่ามาตอแหลพูด ว่าไหว้เพราะระลึกนึกถึงบรรพบุรุษไหว้เพราะอย่างนั้นไหว้เพราะอย่างนี้อย่ามาตอแหล ยอมรับความจริงมึงไหว้เพราะมึงต้องการรวยมึงไหว้เพราะมึงกลัว ว่าชีวิตปีหนึ่งต่อไปข้างหน้ามึงจะไม่ประสบความสำเร็จมึงไหว้เพราะมึงกลัวเทพเทวาลงโทษมึงมึงไหว้เพราะมึงกลัวว่าเทพเทวาบรรพบุรุษมึงเนี่ยจะทำให้มึงเนี่ยล่มจมไม่ดีเพราะมึงไม่ไหว้ มึงคิดแบบนี้ มึงอย่ามาโลกสวยว่าทำให้คนมารวมตัวกันทำให้คนมาเจอกันได้มีโอกาสให้ข้าวให้ทานมึงอย่ามาโลกสวยที่กูด่าต่อแบบนี้ เพราะมึงไม่เอาความจริงมาพูดมึงไม่สำลอกสันดานของมึงออกมามึงตอหลดตอแหลต่อหน้าโซเชียลสร้างภาพลักษณ์ที่ดี สร้างให้ดูดีเอาความดีเข้าตัวเองเอาความชั่วโยนใส่กู มึงมันรับไม่ได้ในใจมึงนะสำลอกสันดานมึงออกมาว่ามึงไหว้เพราะหวังรวย ดัดจริต กูด่าต่อคนที่มีสันดานตอแหลแบบนี้กูไม่ได้ด่าต่อคนไหว้ แต่ถ้ามึงไหว้แล้วมึงดัดจริต แล้วมึงมาเถียงกับกูว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้ไหว้เพราะอยากรวยฉันไม่ได้ไหว้เพราะเฮงฉันไม่ได้ไหว้เพราะกลัวเทพเทวามาลงโทษฉันให้ล่มจมมึงตอแหล ไม่มีใครไหว้ของพวกนี้แล้วไม่ขอให้รวย ไม่มีใครไหว้ของพวกนี้แล้วไม่ขอให้เจริญไม่มีใครไหว้ของพวกนี้แล้วไม่ขอให้เฮง ไม่มีใครไหว้ของพวกนี้แล้วไม่ขอให้ประสบความสำเร็จ ใครขอนอกเหนือจากนี้ตอแหล ถ้าไม่มีสิ่งที่กูพูดมาเอี่ยวอยู่ในปากมึงที่มึงพูดขอเทพเทวา อย่ามาโลกสวย มึงยอมรับความจริงกันหน่อย กล้าๆหน่อยเวลาด่ากูเนี่ยด่าช้ำ แต่เวลาเถียงกับกูเนี่ยยอมรับความจริงไม่ได้ ดัดจริตไปทางนู้นโอ๊ยฉันไหว้เพราะว่าฉันระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระบรมบุรุษฉันตอแหล เวลาไหว้นะอัดคลิปให้กูดูหน่อยนะอัดคลิปลงบ้าง กูเห็นอัดคลิปโชว์กันมึงไปดูได้เลยคลิปวิดีโอที่แบบลงกันอาม่าอากงเทพเทวาขอให้ข้าพเจ้าร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมาโชคลาภวาสนาจงบังเกิดขอให้ประสบความสำเร็จปีนี้ยอดขายเท่านี้ปีหน้าขอให้ยอดขายมากกว่านี้ปีนี้บริวารไม่ดีเลยปีหน้าขอให้บริวารดีปีนี้ไม่เจริญรุ่งเรืองขอปีหน้าขอให้เจริญรุ่งเรืองมึงอย่ามาตอแหลไม่พูดแบบนี้ ไม่จริงฉันไหว้ทุกวันนี้ไม่จริงฉันไม่เคยขอเลยฉันไหว้เนี่ยเพราะฉันต้องการให้เกิดความสมัครสามัคคีในครอบครัวฉันไหว้เพราะว่าเป็นประเพณีที่ดีเป็นประเพณีที่ทำให้คนเนี่ยรักใคร่สงบสมานสามัคคีกันมาเจอหน้ากันพอเวลามาไหว้เสร็จปุ๊บฉันจะได้แบ่งปันอาหารให้คนยากไร้คนยากแค้นฉันไม่เคยขอเลยความร่ำรวยฉันไม่เคยขอเลยความสำเร็จฉันไม่เคยขอเลยจริงๆนะฉันไม่เคยเลย ไม่มีเลย ฉันทำทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ฉันต้องการระลึกนึกถึงคุณงามความดีอากงสอนอะไรฉันมาอาม่าสอนอะไรฉันมาโคตรเหง้าสักการะสอนอะไรฉันมาฉันพยายามจะเอามาปรับตัวปรับใจใน checklist ดูซิปีนี้ฉันทำตามที่อากงสอนไว้ไหม อากงบอกว่าเลิกตอแหลได้แล้วฉันปีนี้ฉันเลิกตอแหลได้แล้วโอเคเลิกตอแหลได้แล้ว 20% อ่ะต่อไปอากงปีที่แล้วสอนอะไรฉันสอนให้ฉันเลิกโกงชาวบ้านโอเคฉันโกงได้น้อยลงแล้วในปีนี้เลิกโกหกโอเคฉันยังเลิกโกหกไม่ได้ยังมีสันดานโกหกนินทาชาวบ้านอยู่ต่อไปปีนี้อากงสอนว่าให้เลิกกินเหล้ากินเหล้าน้อยๆมานั่งดูซิอุ้ยปีนี้กูกินเหล้าหนักมากเลยเลิกไม่ได้ ถ้ามึงระลึกนึกถึงบรรพบุรุษมึงจริงๆมึงต้องระลึกนึกถึงแบบนี้ กูถึงด่ามึงตอแหล เพราะอะไรเพราะมึงพูดว่ามึงไหว้เพื่อระลึกนึกถึงบรรพบุรุษมึงแต่มึงตอแหล มึงจุดธูปทีหนึ่งมึงขอแต่อะไรร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆแล้วมึงไปดู ในคำภาษาจีนแต่ละคำ ที่มึงไปนั่งสวดกันแต่ละคำมีแต่คำว่ารวยประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองโชคลาภวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ อิ่มหนำสำราญ มั่งมีสีสุข โคตรเหง้าสักราชอะไรอะดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง มีแต่ความเฮงความรวยความร่ำความรวยความเจริญรุ่งเรือง ไหน ไหนที่มึงระลึกนึกถึงคุณงามความดีของโคตรเหง้าสักราชมึงไหนสักข้อหนึ่ง คนที่ระลึกนึกถึงได้จริงๆกูสาธุอนุโมทนาด้วยเลยถ้ามึงนึกได้จริงกูอนุโมทนากับคนที่นึกได้ที่ระลึกถึงโคตรเหง้าสักราชมึงแล้วระลึกนึกถึงคุณงามความดีของโคตรเหง้าสักราชมึงกูอนุโมทนาสาธุ สาธุเลย กูกราบเลยกูแบบโอ้โหอนุโมทนากับมึงมึงสุดยอดมึงไหว้แล้วมึงนึกได้ขนาดนั้นมึงเยี่ยม มึงเป็นคนดีเลิศมึงสุดยอดมึงควรแก่การไปบอกสอนวิธีกับอีคนพวกนี้ อีคนที่ไหว้แบบเดียวกับมึงแล้วมันระลึกไม่ได้แบบมึงอ่ะมึงไปสอนมันแทนกูทีเพราะกูสอนสันดานพวกนี้ไม่ได้ กูสาธุกับมึงเลยช่วยกรุณาช่วยบอกสอนวิธีการแบบนี้หน่อยถ้ามึงนึกได้จริง แต่กูไม่เห็นมีใครนึกได้เลยตั้งแต่กูไหว้มาแล้วกูรู้จักคนทุกคนในวงการที่ไหว้มาไม่มีใครมานั่งรวมตัวกันทุกคนมานั่งรวมตัวกันอากงอาม่าไหว้เสร็จแล้วจุดธูปรอระหว่างธูปหมดดอกนะทุกคนมารวมตัวกัน ปีนี้ไปทำอะไรมาบ้างเล่าให้ฟังสิปีนี้ละเลิกความชั่วอะไรได้บ้างปีนี้รักษาศีลห้าได้ไหมอากงเคยบอกว่าให้พวกเรารักษาศีลห้าอาม่าบอกให้พวกเรารักษากุศลกรรมบท10รักษากันได้บ้างหรือเปล่าไหนพูดมาซิอะไรบ้าง ไหนพูดมาซิรักษาได้แล้วกี่ข้อไหนพูดมาซิลดละเลิกได้แล้วกี่อย่าง กูไม่เคยเห็นใครมาพูดเรื่องพวกนี้